สวัสดีค่ะพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะพี่น้องเนาะ <coughs> บรรยากาศตอนเช้ารอบๆ สตูดิโอมงคล มงคลสตูดิโอเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นเงียบๆ อากาศก็เย็นจักหน่อยนะพี่น้อง อันนี้เครื่องครัว กำลังทำเครื่องครัวนะคะ ยังบ่ไปตลาดพี่น้อง ถ้าพ่อวิทูลตื่นซะก่อนจั่งสิไปตลาดนะคะ พ่อวิทูลก็ยังบ่ตื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพากันนอนดึก ตี 4 ตี 5 ตี 3 ตี 4 เนื่องด้วยวันเกิดแซกกี้นะคะ <coughs> อากาศเย็นหลายก็บ่ค่อยมีผู้นอนข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ สินอนข้างนอกอยู่สามสี่เต็นท์ เหลือหั้นบ่มีไผนอนนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบเช้านะคะ พาพี่น้องทัวร์แล้วก็สิไปตลาดจักหน่อย รอบเช้าก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง เป็นแนวนี้ล่ะ อากาศดีดีจังวะพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็สิเป็นอันหม่องเพิ่นเลี้ยงปลาคือใดบุ เห็นเพิ่นสูบน้ำมาใส่ตลอดเลย ฝั่งพุ้นนะคะ จั่งว่ามันเย็นแฮง มันอยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้คลองใกล้หนองพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็ห้องนอนวัวค่ะ หลังสตูก็จะเป็นห้องนอนวัวนะคะ ไปนี่ก็จะเป็นในสตูนะคะพี่น้อง นั่น ตื่นแล้วคนหนึ่ง งัวเงียงัวเงีย แกะขี้หูขี้ตา น้องตัวต่อนอนตื่นสายจังเลย <laughs> นอนต่อแล้วพี่น้อง คลุมโปงไว้แล้ว มันคลุมโปงสิตดบ่ลูก <laughs> ผู้ใดนอนในเต็นท์ทางข้างนี่ หึ นี่แหม ไผนอนนี่ ไผก่อ
พงศิษฐ์
พงศิษฐ์ เอา คือได้นอนในเต็นท์ คือได้เต็นท์นอนซั่นเด้ ดีแท้ เต็นท์นี่คือสิเป็นของน้องปามีเนาะ <coughs> กำลังอาบน้ำแล้วก็มีค่ะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าเนาะ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ข้างในสตูขนส่งสิบ่ทันได้พาไปเด้อ เพราะว่าบ่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดแล้วจั่งสิพาไปเบิ่งพี่น้อง <coughs> หรือว่าถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูช่องของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดได้เด้อค่ะ บรรยากาศข้างในสตู พ่อก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ตลอด แต่ว่าขนส่งสิบ่ค่อยเข้าไปถ่ายนะคะ <coughs> เย็นหลายพี่น้อง เย็นหลาย อากาศแม่ดีค่ะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขนส่งสิไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขนส่งสิไปตลาดก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะสวยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ขอบคุณผู้รับชมนะคะ ขอบคุณคนซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ